โททอลช็อปสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับพี่วันนี้มาดูในส่วนของ combo set กันบ้างนะครับ combo set ก็คือซื้อเป็นเซตจะถูกกว่านะพี่นะจะคุ้มกว่านะครับราคาอย่างเซตตัวนี้นะครับสว่าน3ระบบนะครับผมเจาะขันกระแทกเนาะแล้วก็พร้อมเซตดอก ไป2กล่องเลยนะครับดอกไขควงหรือว่าดอกสว่านนะ แล้วก็แบตเตอรี่ได้2ก้อนนะครับเป็นแบบ 1.5 แอมป์เนาะขนาดน้ำหนักเล็กตัวเบานะครับเปิดกล่องมานะครับเป็นส่วนของคู่มือก่อนนะอันดับแรกแล้วก็ ดูส่วนของแถมก่อนเนาะ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ได้ดอก สว่านและดอกไขควงนะครับอย่างละกล่องนะ ครบเลยนะครับตัวนี้จะได้ดอกไขควงครบนะครับทั้งปากแฉกปากแบน หรือว่าจะเป็นดอกบล็อก มีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ดอกสว่านเจาะเหล็ก นะครับไปอีก5ตัวเนาะเป็นเบอร์2ถึงเบอร์6นะครับตามนี้เลย แล้วก็อีกกล่องนึงนะครับอีกกล่องนึงตัวนี้ ดอกสว่านเนาะ นี่ นะครับ นี่ตัวนี้ได้ทั้งดอกสว่านเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนเลยนะครับ3อย่างเลยอย่างละ5ดอก นะครับตั้งแต่เบอร์2ถึง6เนาะ2ถึง8นะครับที่ดอกเจาะเหล็ก อย่างละ6นะพี่เนาะ มีดอกเจาะเหล็ก6ตัวแล้วก็ ดอกเจาะปูน5ตัวนะครับแล้วดอกเจาะไม้อีก5ตัว นะครับให้ไปพร้อมใช้เลยนะครับเลือกใช้ได้เลยอยากได้รูเล็กรูใหญ่นะพี่เนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะ นี่ งานดีงานสวยนะครับตัวนี้ระบบแปลงถ่าน นะครับทั่วไปแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ3ระบบเนาะ นี่นะครับงานดีงานสวยนะ แบตก้อนเล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของ <coughs> แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนาะ ตัวนี้ 1.5 แอมป์นะครับอย่างที่บอกให้ไป2ก้อนในการ12 โวลต์นะครับ ลิเธียมไอออนแท้เนาะมันเป็นของ Total นะครับตัวนี้ combo set ของ Total เนาะ นะครับหลักๆก็เท่านี้นะได้ไปคุ้มๆเลย มาดูสาธิตใช้งานง่ายๆกันบ้างนะพี่เนาะ ตัวนี้นะครับแรงบิดอยู่ที่20 นิวตันนะครับพี่เนาะ แล้วก็สามารถปรับ torque ได้ที่18นะครับบวก1นะปรับรอบได้2เบอร์นะครับที่ข้างบนเลย นะตัวนี้เห็นไหม นะครับเปิดเบอร์1เบอร์2นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับรอบที่เบอร์1จะอยู่ที่400รอบต่อนาทีนะครับสำหรับความเร็วมอเตอร์ แล้วก็เบอร์2จะอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับต่อนาที นะครับแรงมากๆเนาะแล้วก็รอบกระแทกที่ 22,000 รอบนะครับในโหมดกระแทกเนาะ หรือคอนนะครับตามนั้น ปรับซ้ายขวาได้ปกตินะพี่เนาะ ตัวนี้ใส่ดอกได้13มิลนะครับสำหรับขนาดดอกแล้วก็แบตเตอรี่น้ำหนักเบา อย่างที่บอกนะครับพี่ท่านใดเนาะสนใจนะครับอยากนำไปเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับได้หมดเลยตัวนี้มีโหมดกระแทกให้ด้วยนะครับสำหรับเจาะปูน นะครับ พี่ท่านใดสนใจนะติดต่อ